กุ๊บกิ๊บกินแซ่บ นับถอยหลังสู่ หนึ่งแสน Subscriber Let's go!
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนเลยเด้อค่ะ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกุ๊บกิ๊บกินแซ่บ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่สิบแล้วเด้อค่ะ อี พี ที่เก้าก็เพิ่งลงไปวังเมื่อวาน <laughs> ได้แบบเมื่อวานสองมือแล้วแหละ เออ ถ้าเกิดลงก็มือเนี่ยนะ มันเร็วมากเลยอ่ะ ตามจริงจะมาลงกับเพราะว่าอันยอดซับอะถึง สองหมื่นซับก็เลยว่าจะมาแบบกินแนวที่ทุกคนขออ่ะ ก็มีคนขอเขามาหลายว่าอยากให้กินมาม่าเผ็ดแบบของมาเลเซีย มาม่าเผ็ดมาเลเซียใช่ไหม เพราะว่า อี พี เท่าไหร่นี่แหละ สองหรือสามนี่แหละ ที่กิ๊บกินมาม่าแต่เป็นมาม่าเผ็ดของมาม่าเผ็ดเกาหลี แล้วมันบ่ค่อยเผ็ดไง แล้วก็มีคนบอกให้กิ๊บมากินอันนี้ <sighs> กิ๊บจะกินได้บ่ล่ะ ขนาดอันนั้นบ่ค่อยเผ็ดกิ๊บยังกินบ่ได้เลย เราจะบอกว่าตอนเนี้ยแสบตามาก แดดส่อง แต่มันแต่มันบ่ร้อนนะ ช่วงนี้มันหนาวก็เลยมานั่งตากแดด บ่อยากอัดตอนกลางคืนเพราะว่าบ่อยากกินตอนกลางคืนเดี๋ยวอ้วน อันเนี้ยกิ๊บลวกมาแล้วเด้อ บ่กล้ากินอะ มันสุกยังอะ วิเขาต้องเอาน้ำออกก่อนใช่ไหมทุกคน เดี๋ยวเด้อ แป๊บนึง เอาน้ำออกปุ๊บเขาก็ต้องใส่ซอส มันก็คงบ่มีหยังหลายดอกมาม่า มันก็ต้องเป็นแบบนี้แหละ อืม ทุกคนจะใจร้ายเกินไปว่า แบบมันเผ็ดมากเลยนะ หนึ่งล้านเคลวินเบาๆค่ะ เดี๋ยวนะ เราจะแกะแบบใดเนี่ย อุ๊ย อื้อหือ แตะลิ้นกับเผ็ดแล้วอ่ะ เบิดแล้วนะ เห็นบ่เดี๋ยว โอ๊ย เทลงนี่ได้บ่ เทลงแล้วกินอ่ะ มันจะดูให้ทุกคนเห็นกว่าบ่ คนนี่ก่อนนะ เนี่ย กิ๊บเตรียมถาดมากินแล้วแบบ <laughs> ถาดอะ มันบ่เห็นปะ <laughs> มันดำอ่ะ เส้นมันดำไง เดี๋ยวเอาน้ำไม่นี่ เราจะไปกินน้ำโค้กนะคะมื้อนี้เพราะว่ามีคนบอกว่าถ้ากินน้ำโค้กมันจะเผ็ดมาก เผ็ดตื้มกว่าเก่า เอากี่ซอง เอากี่ซองพะนะ เอากี่ถ้วยดีมื้อนะ โอ้ย โอ้ย <laughs> บ่กล้ากินเลย เดี๋ยวเดี๋ยว ทุกคนเผ็ดมาก โอ้ยน้ำตาไหลอ่ะ คำแรก อุ้ยลมออกหู ลืมเอาน้ำมา เอาแต่น้ำแข็งมา ทุกคนเผ็ดมาก <laughs> กินมะนาวลืมมากินเลยอ่ะ เขาต้องกิน โอ้ยเหงื่อแตกอ่ะ <sighs> กินบ่ได้ ปากพัน เดี๋ยวมา เอาน้ำก่อน ทุกคน โอ้ยกินเกือบตาย จะให้กินอีกกล่องหนึ่งแล้ว บอกว่าถึงหรอก จะให้กินอีกกล่องหนึ่งอยู่หรือ ตามจริงอ่ะมีคนเมนมาให้กินสามกล่องอ่ะ โอ้ยที่ว่าหรือโตนกิบเถอะเนาะ เก็บตายแท้ๆ คนก่อน เปิดไปสองกล้องแล้ว แดดบดแล้วทุกคน ช่วงดี กำลังดี คือ ทุกคน กิ๊บตัดสินใจละ กินสามกล่องดีกว่า แต่ว่าบ่รู้จะเบิดบ่นะ เอาเท่าที่ไหว อุ๊ย บ่ใส่เบิดได้บ่อะ สงสารกันเถอะนะ แค่นี้ได้บ่ อุ๊ย หลายจัง โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เราจะกินกล่องที่สองและก็กล่องที่สามพร้อมกัน มาลุ้นกันว่าจะเบิดบ่ เพราะว่ามันเผ็ดมากค่ะ เผ็ดบ่พอนะ มันหลายด้วยทุกคน กินเบิดนี่อ้วนตาย โอ้ย บ่ทัดหูดีกว่า เผ็ดมาก ตาย <coughs> ตายแน่ๆ <coughs> เว้ย ปากชาแบบบ่มีความรู้สึกเลยทุกคน ถ้าบ่เปิดพอได้บ่ เบิดแฮงเลย บ่ได้อีหลีทุกคน พอแค่นี้ได้บ่ ถือว่าสงสารกิ๊บเด้อ <laughs> กิ๊บเฮ็ดให้บ่ได้อะ ที่บอกให้กินสามกล่องอะ ทุกคนห้ามลอกเลียนแบบกิ๊บนะ ถึงกิ๊บจะกินบ่เบิดแต่ว่า มันหลายอยู่นะ มันเผ็ดด้วย เผ็ดแรงมาก ก่อนหน้านี้กิ๊บก็กินนมจืดแล้ว จะได้บ่แสบท้อง <sighs> ลำลากันเลยดีกว่า ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับ สองหมื่น Subscriber ค่ะ ภายในระยะเวลายังบ่ถึงเดือน แต่ก็อีกบ่กี่มื้อก็ถึงเดือนแล้ว ขอบคุณมากๆค่ะ ช่องกิ๊บคนติดตามเพิ่มขึ้นอย่างไวเลย ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาให้ มาให้การสนับสนุนกิ๊บโดยการแบบเบิ่ง เบิ่งกิ๊บอย่างแบบนี้แหละก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนกิ๊บเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ไว้เจอกัน อี พี หน้าค่ะ บ๊ายบาย